สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของอาจารย์หญิงมด Channel นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์หญิงมดในการทำคลิปต่อไปค่ะ ไปค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปอัปเดตชีวิตกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็มาเจอกับอาจารย์หญิงมดอีกเช่นเคยนะคะ และคลิปนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องราวชีวิตนะคะของชาวธาตุน้ำในช่วงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ชาวธาตุน้ำนะคะก็จะมีราศีมีน ราศีพิจิก ราศีกรกฎนะคะ
และอย่าลืมนะคะ อาจารย์มักจะพูดเสมอในทุกคลิปว่าการอ่านไพ่เนี้ยเป็นการดูชีวิตของคนโดยรวม ไม่ได้เป็นการดูดวงหรือเป็นเรื่องราวชีวิตของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะ ดังนั้นเนี่ยก็อาจจะไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ตรงจุดหรือตรงใจทุกคนได้ เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็ขอให้ฟังกันเพื่อเป็นไกด์ไลน์ เป็นการตั้งรับและเป็นการระวังกันนะคะทุกคน
เริ่มที่การงานกันก่อนเลยค่ะ ช่วงนี้ชาวธาตุน้ำก็จะรู้สึกดีกับงานที่ทำอยู่ แต่จะไม่ค่อยรู้สึกดีกับคนที่เข้ามาในช่วงนี้เท่าไหร่ เป็นช่วงที่คุณจะรู้สึกว่าคนที่เข้ามาในช่วงนี้ดูจะไม่ค่อยมีความจริงใจให้คุณ ทำให้คุณรู้สึกระแวงคนที่เข้ามา ยังไงนะคะ ก็พยายามวางตัวให้ดี แล้วก็มีความจริงใจให้กับคนรอบตัว อย่าปิดบังหรือปกปิดความผิดหรือว่าทำอะไรไม่ดีในช่วงนี้นะคะ เพราะช่วงนี้เนี่ยชาวธาตุน้ำก็มีโอกาสที่จะมีศัตรูเกิดขึ้นได้ในที่ทำงานนะคะ สถานการณ์งานหรือว่าธุรกิจเนี่ยจะยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรือความคืบหน้าใดๆ เป็นสภาวะที่จะต้องทำตัวอยู่นิ่งๆอะไรประมาณนี้ แต่ก็ไม่ได้ส่งผลให้ชาวธาตุน้ำเนี่ยรู้สึกเครียดหรือว่ามีปัญหาอะไรกับการทำงานของตัวเองนะ ช่วงนี้เนี่ยให้ระวังเรื่องของอารมณ์เข้ามาค่ะ เช่นความโมโห ความวู่วาม ความหงุดหงิด ความรำคาญใจอะไรก็แล้วแต่นะคะ ซึ่งถ้าคุณขาดสติในการควบคุมอารมณ์นะตรงเนี้ยจะส่งผลทำให้งานหรือว่าธุรกิจที่ทำอยู่เนี่ยเกิดปัญหาให้เสียหาย หรือมีโอกาสล้มเหลวได้นะจ๊ะ อาจารย์แนะนำว่าอย่าหมดไฟนะ อย่าเบื่องานนาน แต่ควรรีบเคลียร์ตัวเองค่ะ ให้พร้อมลุยงานอยู่เสมอ ช่วงนี้ต้องไวต้องเร็ว ต้อง active ให้กับงานที่ทำ หากมีโอกาสดีๆ หรือเห็นช่องทางดีๆเข้ามานะ ก็ต้องรีบคว้า อย่ามัวช้าปล่อยให้พลาดโอกาสนั้นไปนะจ๊ะ เท่านี้ชาวธาตุน้ำเนี่ยก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานหรือธุรกิจที่ทำอยู่ได้ในช่วงนี้นะ ในด้านการเงินเป็นช่วงที่การเงินเนี่ยดูจะยังไม่มีความคล่องมือ ยังต้องคอยควบคุมการใช้จ่ายอยู่ ให้ระวังการบริหารการใช้จ่ายที่ไม่มีความสมดุลของรายรับกับรายจ่ายนะจ๊ะ จะทำให้เกิดปัญหาการเงินได้ ดังนั้นในช่วงนี้ชาวธาตุน้ำเนี่ยต้องมีความระมัดระวัง คอยควบคุมดูแลการใช้จ่ายอยู่ตลอดเวลานะ จะลงทุนหรือจ่ายให้กับอะไรเนี่ยก็จะต้องคิดไตร่ตรองอย่างรอบคอบ ก่อนที่จะลงทุนหรือจ่ายให้กับอะไรก็แล้วแต่ อย่าลงทุนถ้าไม่พร้อม หรืออย่าลงทุนให้กับอะไรที่มีความเสี่ยง เรื่องเงินบอกเลยธาตุน้ำช่วงนี้แนะนำอะ safety ไว้ก่อนจะดีที่สุดค่ะ เท่านี้นะคะ การเงินก็จะไม่มีปัญหาให้ติดขัด โอกาสที่จะสูญเงินในช่วงนี้ก็จะไม่มีนะ ส่วนในด้านของสุขภาพค่ะ โดยรวมอาจารย์มองว่าแข็งแรงดี แต่ให้ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้ จากการพะวงกังวลให้กับอย่างอื่น จนไม่มีสติโฟกัสให้กับการควบคุมในสิ่งที่ทำอยู่ เช่น ขับรถอยู่แต่ใจเอาแต่คิดอีกเรื่อง กังวลอีกเรื่อง จนทำให้ตัวเองเนี่ยไม่มีสติที่จะโฟกัสอยู่กับการขับรถนะอะไรประมาณนี้ ต่อมาเรามาดูในด้านของความรักกันบ้างนะคะ สำหรับคนโสด เป็นช่วงที่ดูจะยังไม่กล้าที่จะมีใครหรือเปิดใจให้ใคร อารมณ์ประมาณว่าถึงมีใครเข้ามาหรือเจอคนที่ชอบเนี่ยก็จะมีความไม่มั่นใจไม่กล้าพอที่จะเข้าไปคุย ในช่วงนี้นะคะ ก็มีโอกาสที่จะมีความรักเข้ามา และอาจจะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกมีความกล้าพอเลยนะ ที่จะยอมเสี่ยงสละโสด อาจารย์แนะนำว่าการมีเป้าหมายให้กับความรักของตัวเองนะ แล้วพยายามที่จะคว้าคนที่เราชอบหรือความรักที่เราเล็งไว้เนี่ยมาให้ได้ ขอแค่อย่ามัวติดอยู่กับอดีต หรือปล่อยให้ความรู้สึกบางอย่างที่มันแย่ๆในส่วนลึกของตัวเองอะเข้ามาควบคุมมาเป็นอุปสรรคที่จะมีความรักครั้งใหม่เท่านี้นะคะ ชาวธาตุน้ำเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะมีแฟนหรือว่ามีความรักเข้ามามากขึ้นกว่าที่เป็นอยู่นะจ๊ะ ต่อมาเรามาดูความรักของคนมีคู่ มีคนคบหาดูใจกันบ้างนะ ความรักก็ดูเหมือนจะไม่มีปัญหาอะไร ต่างคนต่างก็คอยมองคอยดูกันตลอด แต่ชาวธาตุน้ำเองอาจจะรู้สึกว่าช่วงนี้คนรักดูไม่มีความจริงใจให้เลยอะอารมณ์เหมือนแบบว่าไม่ค่อยเปิดใจที่จะพูด ไม่ค่อยเปิดใจที่จะคุยอย่างเต็มที่อะเหมือนมีอะไรปกปิดไว้เป็นสภาวะที่ต่างคนต่างก็จะแสดงออกมาว่าไม่มีอะไร จึงอยากเตือนนะให้ระวังว่าอาจจะทำให้มีปัญหากันในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักได้ ดังนั้นในช่วงนี้อาจารย์แนะนำว่าชาวธาตุน้ำเนี่ยจะต้องไม่คิดมากหรือเอาแต่เป็นกังวลให้กับความรัก หากมีปัญหานะคะ ก็จะต้องรับฟังกันให้มากขึ้นนะช่วงนี้เปิดใจค่ะค่อยๆพูดคุยกันด้วยความรักและความเข้าใจที่จะมีให้กับคนรัก อย่าใช้อารมณ์นะ หรือต้องการเอาชนะ ต้องให้อิสระกันในการใช้ชีวิตด้วย เท่านี้ความรักในช่วงนี้ก็จะไม่มีปัญหาและความสัมพันธ์ก็จะดีขึ้นได้นะ